ประมาณนี้ไป สะบัดลองไปดิได้ปะ ดูชุดซะก่อน อีกนิดนึงก็จานเฉลิมชัยแล้ว นี่นี่นี่วาดศรีเทพแบบเทพๆนี่ รถรางคันสุดท้ายครับไปนู่นละ สาดลงไปเลย ผมโบ๊ทครับและคุณกำลังดู Boat on location ครับ วันนี้ก็พามาเพชรบูรณ์นะครับเป็นเทศกาลสงกรานต์ดูชุดซะก่อน อีกนิดนึงก็จานเฉลิมชัยแล้ว มันมีจิตวิญญาณ พามาดูอีกที่นึงครับเป็นเขาข้างนอกตรงนี้ก็สวยนะครับเป็นโบราณสถานที่ค่อนข้างใหญ่เลยมันเป็นสถาปัตยกรรมแบบทรงกว้างๆไงแต่คิดว่าถ้าเกิดรูปทรงที่มันเต็มขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาบูรณะจนแบบว่ามันครบเนี่ยน่าจะสวยมากเขาบอกว่าที่ตรงนี้นี่เก่ามากนะครับเก่ากว่าแบบสุโขทัยอีกอะแล้วก็เขาบอกว่าเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำนะ ก่อนพระพุทธศาสนาอีกจนถึงขั้นแบบว่ามีการนับถือพระเทพสุริยะเลยครับพอผ่านการเวลามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนเป็นเหมือนสถานที่ที่เขาเรียกอะไรอ่ะเกิดการทับถมกันของหลายๆยุคหลายๆศาสนาศิลปะหลายๆแบบอะไรเงี้ย ถือว่าศรีเทพนี่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเมื่อก่อนเป็นศูนย์กลางของการเดินทางอะไรเงี้ยคือคนที่จะผ่านไปทางตะวันออกมันก็ต้องผ่านตรงนี้คนทางเหนือจะผ่านไปข้างล่างก็ต้องผ่านตรงนี้อะไรเงี้ยเขาข้างนอกเนาะก็จะเป็น โบราณสถานที่มันเอ่ออาจจะอยู่ถัดออกมาจากตัวอุทยานนิดนึง ผมมาที่หนึ่งครับมาที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับดูชุดผมซะก่อน อ่าให้มันเข้าธีมนิดนึงอ่ะ จริงๆก็มีรถรางให้นั่งนะครับที่อุทยานแต่ว่าผมเลือกที่จะเดินเราจะไปอย่างช้าๆนิดนึงวันนี้ค่อนข้างเป็นอุทยานที่ค่อนข้าง กว้างแล้วก็ใหญ่มากนะครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นแผนที่เลยนะมันอยู่ตรงไหนจะไปวาดอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยก็วันนี้น่าจะได้เป็น feel แบบว่าเจดีย์เก่าๆมีเขียวๆต้นไม้นิดนึงเนาะ นี้มาที่ museum นะครับเหมือนเขาบอกว่ามันเป็นแบบ ห้องนิทรรศการนะ exhibition room เป็นห้องนิทรรศการนะครับทุกคนอ๋ออันนี้ก็เป็นเขาธมรัตนะครับก็คือตำแหน่งของศรีเทพอยู่นี่ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นเขาข้างนอกที่สิ่งที่น่ามหัศจรรย์ก็คือแนวของศรีเทพกับเขาข้างนอกเนี่ยตรงกับเขาธมรัตเนี่ยพอดีเลยครับวิ่งขึ้นมาจากกรุงเทพเนี่ยแล้วเราจะเห็นเขาธมรัตตรงเนี้ยอยู่ตรงกลางถนนเลยแต่ว่าพอเลี้ยวมาอีกนิดนึงเกิดมุมหักตรงนี้ครับเขาธมรัตเหมือนจะหายไปอะไรเงี้ยสำคัญเลยคือข้างบนจะเป็นแบบว่าพระโพธิสัตว์พระพุทธรูปอะไรเงี้ยแกะสลักอยู่ข้างบนเยอะแยะเลยเป็นพระสุริยะเป็นองค์จำลองนะครับนี่ก่อนที่จะมี พุทธศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาครับก็คือคนสมัยก่อนเนี่ยอยู่กันตรงนี้นานมากแล้วก็ในยุคที่นับถือพระสุริยะนับถือพระอาทิตย์คิดดูแล้วกันว่านานขนาดไหนโอเคอันนี้คือแผนที่ฮะ อ่าเราอ๋อเดี๋ยวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปหาแบบเจดีย์สวยๆวาดนิดนึงนะปรางดีกว่าปรางศรีเทพเขาข้างในโซนนี้แล้วกัน ไป ไปโอเคครับทุกคนเดินต่อจริงๆมีรถนะก็ไม่นั่งถือว่าเดินรับบรรยากาศครับเสพบรรยากาศนิดนึงบรรยากาศตอนนี้ก็คือแบบค่อนข้างแห้งแล้งเลยเพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนด้วยฮะนี่เมษาเดี๋ยววันนี้ผมอยากจะให้แบบเป็นเมืองเทพที่ดูแล้วรู้สึกเย็นสบายนิดนึงเป็นเมืองในฝันในจินตนาการเห็นแล้วเย็นๆอะไรเงี้ยโทนสีชุดสีที่มันเป็นฟ้าฟ้าน้ำเงินแบบเย็นๆหน่อยสงกรานต์แล้วไม่ได้สาดน้ำเดี๋ยว มาวาดสีน้ำกัน อยากให้ดูสระ เดี๋ยวเราจะไปวาดพระปรางอันนึงเนี่ยจะเป็นพระปรางสีเทพนะครับอีกอันนึงจะเป็นพระปรางสองพี่น้องมั้งประเด็นคือฝนจะตกไหม <laughs> อึมครึมไม่น่าจะตกนะรบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ด้วยร่มรื่นมากเดี๋ยวเราเดินไปดูกันตรงกลางน่าจะเป็นเขาคลังในนะครับอันนั้นกลางนู้น อันนี้น่าจะเป็นพระปรางสีเทพเนี่ยครับก็มีรถรางแต่ผมเดิน <laughs> อิจฉานิดหน่อย ไม่เป็นไรเสพบรรยากาศ ค่อยๆแบบซึมซับบรรยากาศไปอันนี้สวยเลยก็นี่เป็นปรางสีเทพ แน่นอนชัวร์ นี่เป็นพระปรางสองพี่น้องครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สวยนะเข้าไปดูกัน นี่ก็สวยนะทุกคน เราจะไปยืนตรงไหนได้บ้างเนี่ย นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาหามุมวาดกันเดี๋ยวทุกคนโอเคทุกคนก็ได้ประมุมนี้ จริงๆก็หาเดินแบบ location นานมากนะครับรอบๆก็ค่อนข้างกว้างเลยแหละคิดว่ามุมนี้ก็ดีนะครับได้ foreground เป็นแบบว่าต้นมะขามด้วย <laughs> ก็มีพระปรางสองพี่น้องอยู่ด้านหลังถ้าเป็นไปได้ก็อาจเก็บพระปรางสีเทพด้วยนะครับไปพร้อมๆกัน โอเคเราจะปักหลักอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ก่อน สงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นน้ำ ใช่ครับแดดร้อน ไม่ได้สาดน้ำแต่มา ละเลงน้ำบนกระดาษแล้วกัน โอเค อุปกรณ์เยอะจริงถาดสี พู่กันออกมาให้หมด อ่ะวันนี้มาในธีม อาจารย์เฉลิมชัย <laughs> เป็นไงโอ้โหมะฮ่อมพร้อม <laughs> กระดาษ วันนี้เป็นอาเช่ครับอาเช่อีกแล้วสปอนเข้าได้นะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราล่างกันเลยดีกว่าไปความรวดเร็วครับ โอเคครับทุกคนเนี่ยผมก็ล่างคร่าวๆแล้วจุดที่ยากเลยผมคิดว่าต้นไม้ <laughs> คือแบบดูทุกคนแม่งยุบยิบมาก เยอะมากทุกคนและอิฐนี่ก็ยุบยิบพอสมควรนะตัดทอนเอาบางจุดนะทุกคนเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะใส่แบบว่าคนกำลังแบบมาถ่ายรูปกับปรางนิดนึงพอรู้แล้วว่า คนประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยกลุ่มคนเราสเก็ตได้ครับด้านหลังไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเป็นปรางสีเทพด้วยปรางสองพี่น้องแล้วก็เขาข้างในตรงนี้ลางๆผมเอาแค่นี้จริงๆ <laughs> แค่นี้เลย ต้นไม้ผมเอาแค่ฟอร์มแค่ไม่กี่ต้นนะเน้นแบบว่าใบหนาๆนิดนึงอ่ะสามต้นเองผมร่างร่างไว้สามต้นเองนอกนั้นผมจะเอาแค่โคนต้นก็พอครับเนี่ยจะไม่ร่างนะมันร่างยังไงมันก็ไม่เสร็จอ่ะดูทุกคน เดี๋ยวใช้พู่กันนะครับขึ้นฟอร์มขึ้นมาไปเลยดีกว่าผมเอาแค่นี้ไปลงสี เดี๋ยวจะมืด มาทุกคนจังหวะนี้คือสงกรานต์นะครับเราไม่ได้ สาดน้ำนี่เรามาสาดน้ำในกระดาษเลยดีกว่าท้องฟ้าฟ้าฟ้าเลย ท้องฟ้าก็ต้องสีฟ้าสิวะสีอะไร ใส่เข้าไปก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน ปล่อยไหลๆไปบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็มีแบบว่าต้นไม้มากลบเนาะมันก็จะหายหายไปเอง เราจะคุมน้ำไว้ใน layer แรกเยอะๆหน่อยไหลปล่อยมัน เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ปาบ ปึ๊บปึ๊บ จังหวะ background มันไม่ได้มีอะไรมากทุกคนคุมสีของพระปรางไปเลยดีกว่าก่อนจะคุมพระปรางเดี๋ยวผมคุมน้ำก่อนไหม <laughs> ไหลเป็นทางใช่เดี๋ยวลองไปก่อน สีคุมไปก่อน แตะเทาเข้าไป ฟ้าเข้าไปนิดนึงครับให้มันเชื่อมกับสีบรรยากาศนิดนึงช่วงนี้อ่าอิฐแดงๆส้มๆอ่ะศิลาแลงมันก็จะมีความสีนี้อยู่ละบางจังหวะก็ปล่อยเป็นธรรมชาติเขาไปบ้างนะทุกคนคุมน้ำตาลไว้ตรงนี้ศิลาแลงเนี่ยครับเดี๋ยวคุมน้ำตาลไว้ก่อน ลองดูก่อน เหลืองๆหน่อย นะคุมไว้อย่างนี้แปะไปเลย โอเค อ่ะ เนี่ยครับพื้นชแวม แต่ step ต่อไปเราจะใช้แบบว่าเป็นแบบโทนสีโทนเย็นเข้ามาแล้วน้ำเงินฟ้าอะไรเงี้ยเพื่อให้ภาพมันรู้สึกว่ามีความร่มเย็นนะครับสงบสงบจะสงบปะวะ <laughs> มันจะไม่สงบเพราะผมมาทำอะไรก็ไม่รู้ที่นี่นี่แหละอ่ะ เนี่ยทุกคนต้นไม้มันยุบยิบมาก ไปรอแห้งแล้วก็เดี๋ยวจะ layer สองถ้าไม่มีคนไล่ก็เนี่ยครับแดดไล่ <laughs> ย้ายที่ก่อน อ่ะย้ายอย่างนี้โอเคขึ้น โอเค ผมจะไม่ปล่อยให้มันแห้งสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังมีแบบชื้นๆอยู่บ้างนิดหน่อย บางจังหวะเผื่อผมต้องการแบบสีเบลอๆอะไรเงี้ยแปะลุย layer ที่สองกันดีกว่าเดี๋ยวจะมืด ลองแปะลงไปดิ จริงๆในสถานที่จริงตอนนี้คือไม่เห็นหรอกครับ <laughs> ต้นไม้บังหมดแต่ว่าอยากเก็บเอาไว้นั่นเอง อันนี้วิธีเดียวกันนะจากเมื่อกี้จับฟอร์มบางฟอร์มเว้นไฮไลท์บางอันปาดแห้งๆไปจบ ได้ไวๆนิดนึงเคลือบไปเฉพาะด้านเงาครับเดี๋ยวลองลองแบบน้ำหนักสีดูก่อนได้หรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้คุมเงาไปก่อนเว้นไฮไลท์ที่มันเป็นแบบเหมือนโค้งของประตูครับอันนี้ก็แตะเล่นน้ำตาลแบบให้มันแทรกเข้าไปข้างในเรื่อยๆทุกคน อ่าเป็นแบบว่ากลุ่มๆสีเข้าไปฝั่งนี้ก็ด้วยเหมือนกัน detail ครับเก็บไปเรื่อยๆเลยประตู เดี๋ยวตรงอื่นเนี่ยผมจะปล่อยละ <laughs> เดี๋ยวมันเน้น detail ตรงนี้เอา texture แห้งๆนะก็ใช้ได้ดีนะครับกับพวกแบบว่าโบราณสถานอะไรเงี้ยดูไกลๆก็โอเคละเก็บด้านล่างดีกว่า เงียบ เรารู้แค่อาการของมันก็พอแล้วว่ามันเรียงตัวยังไงแล้วก็แทนค่าด้วยทีแปรงที่เราปาดลงไปเนี่ยก็พอละ ทุกคนบางคนอาจจะงงใช่ไหมแทนคงแทนค่าอะไรวะ <laughs> นี่มันศิลปะหรือว่าวิชาคณิตศาสตร์ก็ detail ยุกยิกบางอย่างผมก็แทนค่าด้วยจุดนะตรงนี้ พอให้เห็นว่ามันมี detail เกิดขึ้นแต่ก็จะไม่ดำเหมือนงานที่แล้วละเพราะเราโจทย์เราไม่ได้ใช้สีดำนะวันนี้ เว้นใสๆอย่างนี้บ้างนะทุกคนเห็นแบบว่างานมืดๆมาเยอะแล้วเดี๋ยวคนดูจะบอกว่าไอ้นี่มันใช้สีดำเป็นอย่างเดียวไงวะ <laughs> ตรงนี้ก็จะคัดฟอร์มด้วยต้นมงต้นไม้อะไรไปลงมาทำพวกศิลาแลงทางเดินตรงนี้ดีกว่าไป เดี๋ยวจะเล่นน้ำตาลเยอะๆหน่อยครับช่วงนี้เจือน้ำเงินด้านล่างตรงนี้ น้ำเงินใส่เข้าไป เงาอะไรเงี้ยผมจะตรงนี้ปล่อยให้มันเป็นแบบทีแปรงแห้งๆเลยตรงนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันแบบสักๆอย่างนี้ไปเลย อ่า ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันระยะไกลๆเราปล่อยทิ้งไปเลยทุกคน คุมตรงนี้ให้เบลอนะทุกคนแล้วเน้นแค่ปรางก็พอละปาดแห้งๆ เดี๋ยวจะมีน้ำหนักเงามาพาดรอบ เดี๋ยวด้านบนเดี๋ยวจะน้ำเงินน้ำเงินมาเลย โอเคไปลองดูสิอันนี้เป็นวิชาที่ฝึกฝนมาอย่างยาวนานครับพู่กันเริงระบำลองแปะดูก่อนแฟบ สะบัดลองมาดิได้ปะ ได้ <laughs> ปัดได้ พู่กันเริงระบำนี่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 ชอนชัยเข้าไปเหมือนจะมั่วนะจริงๆก็มั่วแหละ <laughs> ตรงนี้อ่อนๆไว้ก่อนยังไม่เข้มไปถึงข้างด้านบนเดี๋ยวผมจะใส่โฟกัสเป็นแบบว่ามืดเข้มๆเข้ามาวาดศรีเทพแบบเทพๆนี่ <laughs> ปัดแล้วไว้ก่อนแฟบ น้ำเงินไป <laughs> นี่นี่ทีเดียวให้อยู่ ทีเดียวให้ขึ้นมาเป็นพุ่ม นี่มันก็ได้เข้มๆแล้วก็มาคัดพระปรางเราด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเล่นฟอร์มอื่นเลยแล้วกันมีตรงไหนอีกคือเอาจริงๆฟอร์มต้นไม้เนี่ยเราคุมให้สวยๆเนี่ยก็พอละตอนนี้ก็จะเริ่มใส่เป็นโฟกัสอะไรต่างๆละอ่ะฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้เข้มกว่าพระปรางขึ้นมาได้ ปัดไปเลยได้ปะ ปัดปัดปัดไป เป็นไงบ้างครับร้อนไหมครับ
ร้อนครับร้อน
อันนี้เพิ่งมาเที่ยวครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> ช่วยช่วยวาดได้นะครับ
กลัวมันจะไปเป็นเจดีย์อะครับผม
<laughs> พยายามให้ตรงนี้มันแบบ เข้มขึ้นมาเนาะโอเค เห็นไกลออกไปเป็นปรางสีเทพเนาะใช้แบบปลายๆพู่กันสะเก็ดสะเก็ดเข้าไป มาต้นไม้ฝั่งนี้มันจะเป็นต้นสูงๆขึ้นไปตรงนี้แห้งๆนิดนึงนะทุกคนอ่ะลองดูจริงๆอยากได้แห้งๆหน่อยแห้งไหมเนี่ย <laughs> ไม่แห้งแล้วก็ปัดๆไปเรื่อยๆนะสากนิดนึงตรงนี้ ปัดเร็วๆ กระชากลงมาอ่า ได้นะอ่าขีด ขีดแล้วก็กระชากลงมาเลย กิ่งเล็กๆก็ซ้อนๆกันไปเรื่อยๆนะทุกคน ไม่ให้เกร็งเกินไป เอาเฉพาะกิ่งที่มันแบบสำคัญสำคัญอ่าตรงนี้เดี๋ยวจะมีเงาพาดตรงนี้ไปเลย ปึ๊บลองดูเป็นไง เงาของต้นไม้ก็อย่าให้มันตันมากนะทุกคนอ่ะ ฟอร์มคนตรงนี้ได้เลยนะอันจริงๆได้ปะขานิดนึงได้อยู่อ่ะลากเงาตรงนี้มันเลย แปะดูก่อนแมป สาดลงไปเลย สาดลงไป ฟิวๆนะ มันจะออกเย็นๆให้ปะวะเนี่ย <laughs> ขีดเว้นขีดเว้นอย่างเงี้ยจำลองเป็นอิฐเป็นศิลาแลงอะไรไป texture หินเอาทีหลัง มันเข้มไม่สะใจนะตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้กลัวตรงนี้ไม่เด่นเพิ่มอีกหน่อยนึง เดี๋ยวจะมีใบไม้เล็กๆตรงนี้นะ แล้วก็โฟกัสด้านบน ซึ่งมันเป็นแบบต้นมะขาม เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเพชรบูรณ์ว่าต้นมะขามหน่อย เราก็จะใช้ปลายพู่กันเล็กๆก็พอนะโอเคแต่แต่เข้าไปก่อนลองลอง ดูสีก่อนเทียบสีก่อนว่าได้ปะ ขยี้เข้าไปบ้าง เป็นโฟกัสนะตรงนี้เราจะเอาให้เข้ม ตรงนี้ไม่ต้องดูแบบแล้วจับฟอร์มให้ได้ก็พอละกิ่งมะขาม ย้อยลงมา ใช้ปลายพู่กันนะแม่นๆนิดนึง อ่ะตอนนี้ก็ แดดไม่มีแล้ว ผมไปแอบเก็บพวกคนพวกอะไรมานะทุกคนเนี่ยผมใส่เป็นแบบเงาลางๆไปก็พอคนก็มาเดินเที่ยวอะไรเงี้ยน่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะ ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะ <laughs> แอบแตกนิดนึงนะ แล้วอุทยานก็จะปิดแล้วทุกคนแต่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะเก็บ detail ทุกคนร่องหินต่างๆอันนี้ขีดเส้นลงมาเลย ปัดปัดไปอ่ะแดดมาอีกแล้วอุทยานก็ใกล้จะปิด คัดฟอร์มคนมาหน่อย ลงด้านขวาแสงลงนะอ่ะใส่เข้าไป ตอนนี้งานก็ออกมาแบบว่าฟุ้งๆนิดนึงมีต้นไม้เยอะๆหน่อยมันก็จะ free form อย่างนี้แหละ ตอนนี้คนก็เริ่มไม่มีแล้ว พอเขาเริ่มกลับกันแล้วครับนะประมาณนี้ เป็นไงฟุ้งๆฝันๆพระปรางแฟนตาซี <laughs> จบงานด้วยใบมะขามนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเพชรบูรณ์ ผมจะใช้ปลายพู่กันเก็บนะไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่ต้องเก็บหมด เนี่ยอย่างเงี้ย เก็บ feeling ให้เป็นใบมะขามให้ได้นะทุกคน เก็บไปเรียงเรียงไป เรียงไปเรียงไป โดยรอบๆก็จะมีความฟ้าน้ำเงินน้ำเงินหน่อยทุกคนครับรถรางคันสุดท้ายครับไปนู่นแล้วตอนนี้ผมยังวาดไม่เสร็จเลย <laughs> เดี๋ยวเราเดินกลับนะครับเหมือนเดิมเดินมาแล้วก็เดินกลับได้ไปแล้ว แล้วทุกคนก็คือหายหมดแล้ว อาณาจักรแห่งนี้มาเสร็จแล้ว แวง abstract มาก ก็มีการจัดการเรื่องเอาระยะหลังหรืออะไรเงี้ยให้มันเป็นโทนฟ้าน้ำเงินให้หมดเลยทุกคนใช้แบบพวกใบมะขามหรืออะไรเงี้ยต้นข้างหน้าเป็นโฟกัสไว้ชิ้นนี้มีการใช้เทคนิคเปียกบนเปียกแล้วก็ใช้น้ำแบบว่าค่อนข้างเยอะนิดนึงมันก็จะมีความแบบฟู่คมอะไรเงี้ยสลับกันไปคนเพิ่มเข้ามาบางจุดเนี่ยก็แตะๆเข้าไปอย่างเงี้ยพอให้มันแบบว่าเห็นรู้ว่ามีคนมาเที่ยวอะไรเงี้ยไม่เป็นแบบที่ร้างเกินไปแต่จริงๆก็ถ้าเก็บ ปางอย่างเดียว เอาแบบสวยๆน่าจะดีกว่านี้หรือเปล่า <laughs> ไหนๆก็มาแล้วอยากจะวาดให้หมดเนี่ยครับทุกคน อ่าแล้วก็มีใช้ต้นไม้ตรงนี้ก็เป็นโฟกัสได้อีกอย่างหนึ่งล้อมเอาไว้แล้วก็ตรงนี้ จุดเด่นนะครับส่วนรอบๆนอกก็เนี่ยปล่อยเบลอๆไป เบลอๆไปเบลอๆไป ใช้แบบเทคนิคการจุดขีดที่มันแบบ โค้งไปเรื่อยอย่างนี้เพื่อเลียนแบบแบบใบมะขามเนาะ ไกลๆก็แบบมีสลัดสลัดสลัดสีเข้าไปบ้าง อ่าเบลอๆใช้พุ่มไม้ตรงนี้เพื่อคัด ปางตรงนี้ให้เด่นขึ้น ทางเดินตรงนี้เราก็ปิดด้วยคนด้วยเงาอะไรเงี้ยไปแล้วก็ ลากยาวมาตรงนี้เลย ตอนแรกมันก็จะมีแบบ เงาพาดมาเนี่ยผมก็จำเอาไว้แล้วก็เนี่ย ใช้เป็น texture แบบนี้แทนโอเคก็ประมาณนี้ไป โอเคทุกคนเอ่อเสร็จละไปปิดคลิปไปแล้วก็เดินมาดีกว่าเพราะว่าไม่มีคนละ มีแต่หมาสองตัวอยู่ด้านหลังงานที่ได้ก็เป็นอย่างนี้มา feel แบบว่าวาดต้นไม้บ้างวาดธรรมชาติบ้างอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกครับเป็นช่วงสงกรานต์พอดีเราไม่ได้ไปสาดน้ำที่ไหนแล้วก็มาเล่นสีน้ำบนกระดาษนี่เลยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับมันก็จะแบบว่าต้นไม้แห้งๆแรงๆนิดนึงเมษานะครับร้อนอยากให้งานมันออกมามันเป็นแบบโทนเย็นๆนิดนึงก็ใช้ background ใช้ต้นไม้ส่วนใหญ่เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรเงี้ยเยอะการใช้เทคนิคพู่กันเพื่อให้ มันมีความฟุ้งแล้วก็เป็นอิสระของใบไม้นั่นเองก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะ วาดศรีเทพแบบเทพๆครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าอยากจะให้ผมไปวาดที่ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ครับฝากรายการด้วยครับ Boat on Location เพจ Solar Studio ครับผมสอนอยู่ที่นั่นแล้วก็เพจงานส่วนตัวเป็น Aphist Artist นะครับจริงๆก็มีงานแบบว่าเป็นงานสีน้ำมันก็ไปติดตามกันได้แล้วก็ในอีกนามหนึ่งใน TikTok ผมจะใช้ชื่อว่านักวาดพลาดนะครับ ก็ไปลอง search ดูได้สนุกสนุกครับวันนี้ ไปเย็นพอดีละ โหทุกคนดูดิเหลือรถผมคันสุดท้ายอะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่หนึ่งคนท้วน ตรงประตูนู้น ครับ ปิดประตูแล้วไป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 ทุกคน